ตัวอะไรอ่ะ เอาดิ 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 พอดีว่าน้องเขาให้อาหารปลาอยู่ดู ดูพี่แก แต่ไม่ต้องกลัวนะที่นี่เขาคุ้นเคยกับคนค่ะกำลังจะจับจับปลาตัวน้อยๆอยู่ เฮ้ย พี่ว่าอย่าเพิ่งให้เหอะสงสาร ให้มันขึ้นบกไปก่อน ดู ดู ดูพี่แก ไม่ยอมไปไหนเลยนะพี่แกเนี่ย เอาไงลูกพี่ ลูกพี่จะขึ้นหรือลูกพี่จะลง ลูกพี่ ลูกพี่ไปเลย ลูกพี่ไปเลยนะ ไปเลยนะเขาให้อาหารปลา ลูกพี่มาทำอย่างนี้ได้ไงเนี่ย ทุกคน หนีกันหมดเลยทั้งปลาทั้งเต่าไปละ หนีไปละ หนีนะไปละ ไปเลยนะ เขาจะกินอาหารกันแล้วตัวเองไปทำอะไรเนี่ยฮะ ไปเลย ทุกคนเดี๋ยวคอยดูนะ เดี๋ยวน้องว่ายกลับมาใหม่ เมื่อกี้นะก็เลยสะกิดบอกน้องว่าอย่าเพิ่งให้อาหารนะ พอไว้ก่อนเดี๋ยวพี่แกมาใหม่จ้องนะ เดี๋ยวนะดุน้องเขาไปก่อนนะ ไปเลย ไปเลยชิวๆ ที่นี่เขาคุ้นเคยกับคนค่ะ เขาก็ ดุนิดดุหน่อยเขาก็ไปแล้ว เห็นคน เดี๋ยวนะไล่น้องไปเร็วๆ ไปเดี๋ยวนี้นะ ไปชิวๆ ยังยังไม่ไปอีก มันแลบเลยทุกคนเดี๋ยวนะซูมให้ดูใกล้ๆน้องมาอีกอะมาอีกอะเห็นไหมโอ้ยอย่าเพิ่งให้อาหาร มันมาอีกแล้ว มันกลับมาอีกแล้วทุกคนดูดิ โหดร้ายมากเลยว่ายมาอย่างเร็ว น้อง เดี๋ยวเราจะได้บาปเอานะลูก <laughs> มาอีกแล้ว โอ้กลับมาอีกแล้ว เห็นเห็นปลาเยอะมันก็เลยกลับมาค่ะ ทุกคนดูดิ น้องเขากำลังให้อาหารปลาอยู่ตรงนู้นนะคะ ตรงนี้ แล้วพี่แกก็ทำเป็นโฉบค่ะ ลักษณะไงอืม พี่แกร้ายมาก เดี๋ยวคอยดูนะ พี่แกจะแวบ นั่นไงนั่นไงไป ไปเลย ไปเดี๋ยวนี้ ยังอีก มีแต่เต่า ไปเดี๋ยวนี้ ยัง ยังไม่ไปอีก ไปเลย ไม่ใช่เวลา อุ้ยตัวน้อยอยู่ตรงนู้นเต็มเลยอ่ะ อันนะเรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน อุ้ย เรียบร้อยค่ะทุกคน ช็อกเกอร์ แล้วมันจะกินช็อกเกอร์ได้ไหมคะทุกคน ทุกคนดูมันดิ พี่บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าเพิ่งให้ ได้ช็อกเกอร์ เรียบร้อยค่ะทุกคน เรียบร้อย ได้ช็อกเกอร์ไปแล้วหนึ่งตัว สงสารช็อกเกอร์จังเลยอ่ะ เราคงไม่โหดร้ายเกินไปใช่ไหม อืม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 แต่ปลาที่นี่มีเยอะค่ะ แล้วทำไงต่อ ปล่อยไปอย่างนี้ใช่ไหมอะ ไป ไปเดี๋ยวนี้ <laughs> เราพยายามพยายามดุแล้วค่ะ เขาจับได้แล้ว จับช็อกเกอร์ได้แล้วค่ะ แต่น้ำไม่กล้าถ่ายให้ดูว่ามันภาพภาพมันโหดร้ายเกินไป เดี๋ยว อ๋อ เป็นวัฏจักรของเขาธรรมชาติของเขาค่ะ แต่นะประเด็นว่ามันจะกินช็อกเกอร์ได้เหรอ ช็อกเกอร์มันแข็งอะ อ้าว จะกินได้ไหม จับไปนะเขาแข็งนะฮะ <laughs> จะกินเขาได้ไหมเนี่ย เอาเข้าไปนะแข็งอะไปเลย ไปเดี๋ยวนี้ ยังเนี่ยดุเท่าไหร่ก็ไม่ไป เอา ช็อกเกอร์ค่ะ จับช็อกเกอร์ได้ แล้วช็อกเกอร์มันแข็งมันไม่นิ่มเหมือนปลาตัวอื่น <laughs> พี่แกจะกินได้ไหมอะเอา เอา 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 เออ เอาเข้าไป ช็อกเกอร์ เอา เอา แก แกจะกินได้ไหม <laughs> เราเตือนท่านแล้ว <laughs> บอกแล้ว กินได้ไหม ฮะ จะกินได้ไหมเนี่ย <laughs> นี่พยายามตะโกนถามนะ เขาก็ไม่ตอบนะเนี่ย เอาไงเนี่ย จะกินได้ไหมอ่ะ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 ช็อกเกอร์มันแข็งแข็ง ทุกคนช่วยตอบคอมเมนต์หน่อยว่าเขาจะกินช็อกเกอร์ได้ไหม ช็อกเกอร์มันตัวมันแข็งอะตัวใหญ่ด้วย สงสารน้องช็อกเกอร์จังเลยอะ มองหน้าอีก เอาไงดี จับปลา จับ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าจับปลาผิดชีวิตเปลี่ยน อ่ะพยายามอาจจะเอาไงดีวะ เอาไงดีวะ ก็ตัวมันแข็งอ่ะ ก็บอกแล้ว ช็อตเด็ดจริงๆ นี่ครั้งแรกที่นาเคยเห็นน้องเขาจับได้นะ เอาไง เอาไง จะกินไหม จะกินไหมจ๊ะ เออ เออ คิดหนักเลย เอาไงกับชีวิตดี จับปลาผิดนี่ค่ะ ถึงบอกว่า จับปลาผิดชีวิตเปลี่ยน <laughs> จับช็อกเกอร์ได้ เอาไงดีวะ มันแข็งอะ ช็อกเกอร์มันแข็งอะ เอาไงคะ น้อง น้องจะเอาไงดี เออ เอาไงดีอะ เอาไง หิวก็หิว จะกินก็กิน ไม่ได้ เคลียร์ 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 อืม เคลียร์ เคลียร์ เอาไง เอาไงดี เอาไงอะ เขาก็จะพยายามกินนะคะ เอาไง เอาไง เดี๋ยวนาขอตัดภาพแล้วกันนะ ไม่เอาละ นารับไม่ได้นะกลัว นาไม่กลัวเลยค่ะ นาคือใจนะ ใจนะกลัว นาสงสารน้องช็อกเกอร์เลย แต่นาถามว่าเขาคงจะกินยากหน่อย เพราะว่าน้องช็อกเกอร์เขาแข็งแรงมาก เปลือกเขาแข็ง เขาก็กลุ้มใจเหมือนกัน เอ้ย จะเอาไงดี เอาไงดีเอ้ย เอาไงดีเอ้ย คิดหนัก จับปลาผิดชีวิตเปลี่ยน เอาไงดี เออ เอาไงดี จับปลาผิดชีวิตเปลี่ยน อ่ะ น้องช็อกเกอร์ เดี๋ยวหน้าขอแค่นี้ ไล่ไล่มันไปเลย ทุกคนค่ะ เราได้ฮีโร่แล้วให้น้องเขารับผิดชอบน้อง น้องเขาไล่ตัวนี้ไปละ เดี๋ยวเราจะเขี่ยช็อกเกอร์ลงสระค่ะ เพราะว่ายังไงเขากินไม่ได้ ให้เขาไปจับปลาตัวเล็กกินดีกว่า เดี๋ยวเขาลงไปละ ไม่ต้องห่วงอะที่นี่ปลาเยอะ ไปเลย ไป ไปเลย ยังมามองอีก เราต้องดุเขาค่ะ เราต้องดุเขา ไปเร็วๆ ยังไม่ไปอีก เดี๋ยวมัน ไปเลยเลยนะ ขอโทษนะคะ ที่อาการแสดงอาการไม่ดีไปละ น้องไปแล้ว เดี๋ยวหาว่านาใจร้าย นาไม่ได้ใจร้ายนะคะ ไปละ เดี๋ยวเขาให้เขาไปหาเหยื่อตัวอื่นแทนค่ะ สงสารเขาค่ะ จับมานี่แหละเขาถึงบอก จับผิดชีวิตเปลี่ยน เดี๋ยวให้น้องเขารับผิดชอบ เดี๋ยวเขี่ยน้องช็อกเกอร์ลงไปอะ ไปละ หนีไปละค่ะ โอเคนะ คราวนี้ห้ามลาม่านาด้วย นาจัดการเรียบร้อยค่ะนะอ่ะตอนนี้น้องเขาค่อยๆเขี่ยน้องช็อกเกอร์ลงสระไปแล้วค่ะ นี่ค่ะ น้องลงสระแล้ว ช็อกเกอร์ไปแล้ว เย้ น้องไปแล้วค่ะ น้องรอดค่ะ แต่นาไม่รู้ว่า <laughs> ปลาตัวอื่นจะรอดหรือเปล่า ช่วยได้แค่นี้ละค่ะ ที่นี่ปลาสวยมากเลยค่ะทุกคน แต่ว่าน้องต้องอยู่ด้วยความระแวดระวังนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน สรุปว่าน้องช็อกเกอร์ตัวเมื่อกี้ที่พี่ที่พี่ตะกรวดแล้วกัน เขาจับมาชีวิตเปลี่ยน เขาทานไม่ได้ เราก็เลยช่วยชีวิตให้น้องช็อกเกอร์ลงไปอยู่ในน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงคลิปนี้อย่าลามากกันนะคะ มันเป็นธรรมชาติค่ะ วัฏจักรชีวิตของเขา ยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ว่านาจะพาไปไหนอีก จะเจอเหตุการณ์ตื่นเต้นอย่างเมื่อกี้ด้วยหรือเปล่านะคะ ยังไงนะก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะพี่ทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ